วิธีการชำระเงินด้วยบัตรเครดิต และขั้นตอนการขอใบเสนอราคา สามารถขอรับใบเสนอราคาได้ง่ายๆ จาก 2 ช่องทางคือ 1. ติดต่อกับเจ้าหน้าที่ของ Oriental Motor ผ่านทาง Email address เบอร์โทรศัพท์ หรือ LINE @ 2. ทำใบเสนอราคาด้วยตนเองผ่านทางเว็บไซต์ www.orientalmotor.co.th วิธีที่ 1 ขอใบเสนอราคากับเจ้าหน้าที่ Oriental Motor ไม่ว่าท่านจะขอใบเสนอราคาจากช่องทางไหน เจ้าหน้าที่ของเราจะรีบทำใบเสนอราคาให้กับท่านโดยเร็วที่สุดค่ะ ช่องทางที่ 2 ทำใบเสนอราคาง่ายๆ ด้วยตนเองผ่านทางเว็บไซต์ www.orientalmotor.co.th ก่อนอื่น อย่าลืมล็อกอินเข้าสู่ระบบเว็บไซต์ของเรานะคะ หากท่านยังไม่ได้ลงทะเบียน สามารถคลิกที่ลงทะเบียนใหม่ได้ค่ะ เริ่มทำใบเสนอราคา คลิกที่ Review Card ปุ่มสีแดงตรงนี้ และทำการค้นหาโมเดลที่ท่านต้องการค่ะ หลังจากนั้นให้เลือกแสดงใบเสนอราคา หรือ Add to Quotation ลูกค้าสามารถดาวน์โหลดใบเสนอราคาในรูปแบบ PDF ไฟล์ เซฟเก็บไว้ได้เลยค่ะ หากต้องการสั่งซื้อสินค้า ให้คลิกเลือก Order Request และคลิกเลือก Confirm Order ในลำดับถัดไป หน้าจอเว็บไซต์จะโชว์ข้อความขอบคุณสำหรับการออเดอร์สินค้า ให้ท่านแน่ใจว่าเราจะได้รับการสั่งซื้อของท่านผ่านทางอีเมลของระบบเราเรียบร้อยแล้วค่ะ และหากท่านต้องการชำระเงินด้วยบัตรเครดิต กรุณาติดต่อกับเจ้าหน้าที่ของ Oriental Motor โดยตรง เพื่อขอรับลิงก์ชำระเงินค่ะ เจ้าหน้าที่จะส่งการชำระเงินด้วยบัตรเครดิตให้ท่านทางอีเมล กรุณาตรวจสอบชื่ออีเมล address iPay88 Sales และระบุมาจากบริษัท Oriental Motor Thailand ให้คลิกเลือก Pay Now หลังจากนั้นจะเข้าสู่หน้าการชำระเงินแบบ Online Payment ของระบบ iPay 88 ค่ะ กรุณาตรวจสอบยอดการชำระเงินให้ถูกต้อง และคลิกเลือก Credit Card หากการชำระเงินด้วยบัตรเครดิตของท่านเสร็จสมบูรณ์ Transaction Status จะขึ้นในระบบ Payment Success ให้ท่านกดคลิก Print Statement เจ้าหน้าที่ Oriental Motor จะทำการตรวจสอบยอดการชำระเงินของท่านพร้อมใบสั่งซื้อสินค้า และทำการจัดส่งสินค้าให้ตามระยะเวลาที่กำหนดค่ะ